3 ใน3 24 25ของเราโอบมากัน
กูมีบังเลย
สามบังนะครับ
ว่า จุดแล้ว
สร้าง ระวังนะครับเด้อ มันอยากไปทางขายเลย
จุดตะไลแล้วไปเล่นบัง อะไรกันเนี่ยนะ
เอามาเลย สร้างขึ้นไปไหน เดินนั่งใกล้กันครับก็สร้างตุ่มที่เราไปหากัน
บังกันละ
ใช่เลย ใช่เลยใช่เลยใช่เลยแต่ แต่ก็ไฟสร้างตุ่ม
ระวังหัวแล้วบาดนี้
เอาอีกสองบังครับ เนี่ยอีกสองบังอีกสองบังครับ
ระวังหัว
เอาอีกสองบัง
โอ้ยลงแล้ว
ไฟเนี่ย มันคำคำมากเราไม่ถูกเขาไม่ขึ้นมันก็เงียบพอแล้วเนาะ ตาม3 บาทอัดแขกไม่ถูกเว้ยเรื่องไหนดี ว่างเด้อว่างเด้อ
จะไล่บัง
เอาอีก
เจ้าได้จะไปเยี่ยม ไปทายมันไล่หลังเจ้า
บาทนี้26คุณพระดาเนี่ยครับเด้อ เนี่ยอยู่พระดาเนี่ยเนาะ
ไปโพ่ยังกันเลย
26เอาต่อเลยครับเด้อบาทนี้
เอาเลยอันนี้
เอาแล้วครับ เอา
ผมแล้ว เขา
เขาลงกรรมการเขาว่าครับ
เขาแล้ว
ครับเขา แม่สบาย
เขาบัง
ที่เขา
เขาเขา
แล้ว
เขา
เขาสร้าง
เจิดเขาจื้อ
ที่แล้ว
แทบบ่เห็น
เขาแล้ว
พระดาพระดา ครับเขาเลยครับพระดาแค่เป็นแค่บัง
เขายากเด้อ
นะครับ แค่เป็นแค่บังเรื่องพระดา บังเดี๋ยวบอก ครับผม
แตกแล้วบ่ขึ้นซ้ำ
บ่ไม่ยังบ่ไม่ยัง
หมุนอยู่แต่มองเก่า
พ่อนะอะไรนะ แล้วเอาพี่นายเห็นไหมได้เด้อ
หมุนอยู่แต่มองเก่าลูกเนี่ย
เอามันสุดก็ดีพี่นายเลย
แม่บ่ขึ้นซื้อ
เอาไปเลย
มืออ่อนเนาะ
หมุนอยู่หมองเก่าบัดนี้
พรศักดิ์นะครับเด้อ
ไปก็บ่ไป
พรศักดิ์สามบัง 27 28 29นะครับ 27 28 29สามบังนะครับต่อไปเลย โอ้มันเป็น ล่าละวันเดี๋ยวเนาะเราพี่กายปี3-4 ปีแล้วก็เจ้าก็ได้ที่สุด โอ้เจ้าได้ที่หนึ่งถึงปีเลย เก่งอยู่ยอมรับ บอกแล้วแต่แล้วแต่ เอามันเด้อ
ยานมัน
ถ้ามันเรื่องเฮ้ยเก่งเอากัน บอกให้เจ้าเชื่ออยู่แล้ว ตามห่วงมาครับ เออ ตามห่วง ตามห่วง
ตามห่วงบ่
แค่นี้ก็ได้ ได้การเลยครับ บ่ ตามห่วงบ่เป็นหยัง บ่ได้ครับ บ่เข้าห่วง
อันนี้แม่ง
เออ มันบ่ได้วางยาว แต่ไฟความมันแตก เอามาที่สามครับ แต่ว่าบั้งนี้สงสัยหรือเปล่า จักสิเป็นยังไง เป่าครับ
มาทางนี้คืออะไร
เย็บเก้า เย็บเก้ามาเนี่ย
โอ้ย เหี้ยนั่นน่ะ โอ้ย
เอาต่อไปของ 3M นะครับ เด้อ ต้องบอก เบอร์ 30 3M ครับ นั่น
ตำใหม่
ฮะ ตำ ตำ
ตำมันกลม ตำ
ตำ มันตำ ตำลง
ตำวงกลม
ตำห่วง
มันตำ
เออ เออ ตำห่วง อย่าไปห่วงดิ เออ
ไป ไป ไป
M16 เออ M16 ครับ เบอร์ 3 ขอโทษครับ M16 ครับ เบอร์ 30 ใช่ล่ะ พูดไปแล้วพูด M16 เอ้า มาช่วยกันแต่งแล้วว่า แต่ว่าสร้างนี่ สร้างพวกนี้ เดี๋ยวผมนี่ พวกนี้ภาษาได้สร้างพวกนี้ แต่เราก็บอกว่าเถอะ ไปที่ภาษาของเราเพื่อ เออ คุณแล้วว่าเราไปที่ภาษาเรา เออ เอา ขนาดนั้นเพื่อนละ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเลย เฮ้ย
เอาห่วง
เขา
เออ เทิงขึ้นเทิงลง
เอาต่อไป
เขามันบ่งาม
คือเราเจ้าบ้านครับ
เขาเป็นหยังมันบ่งาม
เจ้าบ้านครับ เบอร์ที่
เขาอยู่บ่
เบอร์ 30
เขามันหลอดไปทาง มันไปทาง
เขาขอนี่หน้าหน้า ข้างหน้าครับ ข้างหน้าครับ ผู้ใดดอก นี่หน้าหน้า ถ้ามันลูกผู้ใดหลานผู้ใด ครับ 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 อันนี้ 30 มันเหลือกันเนาะ เอา
โอ้ โอ้ โอ้
อย่าบอกว่า ผู้ใดว่าอาบน้ำมันจะไปหาคนนั้น อะไรของไหนของนี่นี่บอก ใช่ไหม
อะไร
โอ้ย ใกล้เคียง ที่ให้อยู่หรอก ข้ามันต่ำลง ของใครครับ มาเลยครับ 32 นี่บอก 31 ก็จุดนี่นี่นี่
เขาบอกเอ็มเบอร์ 31
31
อยากเอ็ม
ครับ ครับ
จะไปเล่นบังนะมัน
31 31
เข้าซ้ำ เอ้า บ่เข้าซ้ำ
ไม่รอได้นี่ คือมีควันก็มี
อะไร กลัวลงใส่ละ เข้าอยู่บ่
32 32 32 ไปครับ แจ้งไปบ้าง ไป แล้วมันกี่ 32
32 33 นะครับ เชียงน้อย เชียงน้อยครับ สองบั้งครับ 32 33 เข้าฐานครับ เข้าฐาน